สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ หัวเดียวรุ่นเริ่มต้นนะฮะ Spark B นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับพลาสติกเลยนะฮะไม่ได้ทำสีนะครับตรงนี้ นะครับเหมาะแก่การใช้งานนะครับสมบุกสมบันนะครับไม่ต้อง ทนุถนอมอะไรมากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสีจะเป็นรอยหรืออะไรนะครับตรงนี้ นะครับ ด้านข้างถ้าภายนอกก็จะเหมือนSpark เกรด S นะครับ ภายนอกไม่ต่างมากนะครับจุดต่างจะเป็นหน้าดำนะครับถ้าเห็นหน้าดำมาเนี่ยนะฮะ Spark B แน่นอนนะครับถ้าเป็นสีก็จะเป็นเกรด S แล้วนะครับ ทีนี้มาด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มี central lock นะครับ ล็อกเป็นด้านๆไปนะครับกระจกจะเป็นหมุนมือนะครับ ถ้าเป็นตัวSpark S เนี่ยก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับอันนี้กระจกมองข้างก็ปรับมือนะฮะ เลื่อนเอานะครับปรับมือ นะครับ หน้าจอกลางเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับวิทยุจะมีให้นะครับเป็น1ดินนะครับก็ยังเสียบ USB ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น Spark S เนี่ยจะได้เป็น จอ นะครับเป็นหน้าจอ8นิ้วแล้วนะครับ ก็ แล้วแต่เลือกนะครับอันนี้อยู่ที่ 577,000 นะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะเริ่มต้นนะครับ ถ้าจะต้องซื้อไปนะฮะใช้งานสมบุกสมบันแนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้า อยากออปชั่นสบายขึ้นในหลายๆด้านก็เป็นตัว Spark S ก็ได้นะครับ ครับรอบคันนะครับ ขอบคุณครับ